วัตถุดิบของเราค่ะ ปลากระป๋องวุ้นเส้นพร้อมเลย ส่วนนี่ อุ้ยหม้อก็เดือดปุดๆแล้วจ้ะ
แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกที่โขลกกับตะไคร้เข้าไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ นี่แหละค่ะปลากระป๋องแม่แนนเสียดายนะ ก็เลยเอาน้ำใส่แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึง จากนั้นก็ปรุงรส ด้วยผงชูรสน้ำปลาค่ะ แม่แนนแอบเติมปลาร้าใส่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้ำเขามีความนัวอยู่แล้วนะ หลังจากเดือดปุดๆก็นี่เลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นเข้าไปค่ะ ไม่ใช่แม่แนนใช้วุ้นเส้นสดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ความเหนียวนุ่มค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เติมใบมะกรูดตะไคร้ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็เพิ่ม ใบหอมค่ะ
เสร็จแล้วจ้า แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องร้อนๆ เราไม่ได้จะตักให้ดูจุกๆเลยวุ้นเส้นเนื้อ น่ากินมาก ยุ้ยขาด นี่ โจ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตัก ใส่ถ้วยกันเลยจ้า นี่ค่ะร้อนๆเลยค่ะ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนะคะ รับรองความนัวค่ะ ทานร้อนๆอย่างนี้คือแบบ ฟินมากอร่อยมากเลยนะคะ ใครยังไม่เคยทำเนี่ยลองเอาไปทำทานกันดูนะ รับรองอร่อยมากๆเลยจ้า นี่จ้า น่ากินไหม